แฟนฉัน
สวัสดีค่ะเฟิร์นแฟนจ๋านะคะตอนนี้เฮ้ยเจ็ดโมงครึ่งเองอยากจะบอกว่ารายการแฟนจ๋าของเรามีตอนหกโมงเย็นเพื่อนอาจจะสงสัยว่าเฟิร์นมาทำอะไรตอนนี้นะคะอยากจะบอกว่าวันนี้นะคะเป็นวันครบรอบ สามสิบ ปีของแกรมมี่ของเรานั่นเองค่ะครบรอบ สามสิบ ปีแบบนี้นะคะเอาเพลงนี้ไปเลย Happy Birthday to you ตอนนี้นะคะได้เวลาที่เราจะเข้าไปดูข้างในกันแล้วนะคะว่าพี่ๆพนักงานแกรมมี่ของเรากำลังจะทำอะไรกันบ้างงั้นตามไปดูกันเลยค่ะ ครบรอบ สามสิบ ปีของแกรมมี่แล้วพี่ฉอดมีอะไรอยากจะอวยพรแกรมมี่ของเราไหมคะ
ค่ะก็ ดูดูจะยังไงนะอวยพรกันเอง แต่ก็ยังไงก็ตามค่ะ เอาเป็นว่าตั้งตั้งใจดีกว่าที่แกรมมี่ก็คงจะทำสิ่งดีๆให้กับ คนไทยต่อไปทำในสิ่งที่เป็นความสุขให้กับคนไทยต่อไปนะคะ ก็หวังว่าทุกคนก็คงสนับสนุนแกรมมี่อย่างนี้ดีกว่าเนอะ
ขอให้ แกรมมี่นะครับเป็นองค์กรที่ร่มรื่นทุกคนอยู่อย่างมีความสุขนะฮะ
สามสิบปีไม่พอฮะต้องอยู่ต่อตลอดตลอดตลอดต่อต่อไปเรื่อยๆฮะเพราะถ้าแกรมมี่อยู่
ค่ะ
เราก็อยู่ฮะ
ขอให้แกรมมี่นะคะสนุกสนานอย่างนี้ทุกวันให้ตึกเราคลึกครื้นอย่างนี้ทุกๆวันไปอีกตลอดเลยค่ะ
ขอให้มีศิลปินดีๆผลงานดีๆมาให้ทุกคนได้ดูกันเรื่อยๆเลยค่ะ
โหต้องบอกว่าขอให้แกรมมี่อยู่กับพวกเราไปอีกนานๆนะฮะผมว่าต่ำๆก็ต้องมีสามร้อยปีบวกไปอีกคูณไปอีกหนึ่งร้อยปีเลยดีกว่า
แหมตกใจใช่ไหมล่ะคะว่าข้างหลังเราเกิดม็อบอะไรหรือเปล่าที่จริงแล้วไม่ใช่นะคะเพราะว่าตอนนี้นะคะเป็นเวลาที่ทุกคนนะคะรอคอยรวมถึงน้องเฟิร์นก็รอคอยด้วยนะคะเพราะว่าตอนนี้นะคะข้างหลังเฟิร์นมีซุ้มอาหารเยอะแยะมากมายเลยค่ะเพราะว่าตอนเช้าเนี้ยเราก็อิ่มบุญกันแล้วแล้วตอนบ่ายตอนนี้นะคะแกรมมี่ก็เลี้ยงพนักงานเรียกได้ว่าอิ่มท้องแล้วก็ตอนนี้ฟรีหมดทุกอย่างด้วยนะคะถ้างั้นเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยว่ามีอะไรกินกันบ้างตามเฟิร์นมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่อ๊อฟสวัสดีค่ะ
เอ้า
โอ้โห
สวัสดีครับระวังมะนาวเข้าตานะฮะ
กำลังนี่เลยกำลังบีบ <laughs> กำลังบีบมะนาวโอ้ยน่ากินมากเลยค่ะ
อือครับผมก็
อันนี้หิวมากไหมคะพี่อ๊อฟ
สุด
สุดๆเย
สวัสดีแฟนๆแฟนจ๋าด้วยนะครับนี่ต้องขออนุญาตกินจริงๆไม่ไหวแล้วนะฮะ
้ โอ้ยหอม
วัน จริงๆแล้วเราก็อิ่มบุญมาตั้งแต่เช้าแล้วนะครับวันนี้เราทำบุญกันครบรอบเอ่อยี่สิบเก้าปี
ใช่ค่ะ สามสิบป
ก้าวเข้าก้าวีเข้าสู่สามสิบปีนะ
อ๋อโอเค
ครับผมก็ขออวยพรนะครับผมครอบครัวของ จี เอ็ม เอ็ม ของเรานะครับรวมถึงแฟนๆแฟนจ๋าทั้งบ้านด้วย
เย้
ทีมงานด้วยสวยๆสาวๆแบบนี้นะครับ
ค่ะ เอ้ย
ก็ขอให้การเงินการงานมั่งคั่งแล้วก็มีมิตรรักแฟนเพลงแบบนี้ตลอดไปนะครับผมอย่าทิ้งกันนะครับนะ
ค่ะ
ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆมีรอยยิ้มมอบรอยยิ้มให้กันแบบนี้ตลอดผมแค่นี้ทุกคนแต่แกรมมี่ครอบครัวเราก็ชื่นใจและพอใจแล้วครับ
สวัสดีค่ะเฮ้ย สวัสดีค่ะเปาโอ้โห
ค่ะสวัสดีค่ะ
ก็ว่าอยู่มองข้างๆเมื่อกี้ว่าอ้าวทำไมหน้าเหมือนน้องสาวเราเลยที่แท้น้องเปา
อ่าเปาเอง
เป็นไงวันนี้ต่อคิวกินเย็นตาโฟ
ค่ะ ก็จะถึงคิวแล้วเนี่ย
จะถึงคิวแล้วหิวมากเปล่า
พี่ใจดีไงให้แซงมาก่อนไงจะเป็นลม
เออ จะเป็นลมแล้วใช่ไหมเมื่อเช้านี้น้องเปามาตั้งแต่เช้าใช่ไหม
ใช่ เส้นใหญ่ค่ะ
เส้นใหญ่เมื่อเช้ามาทำบุญด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมาแต่เช้าเลยก็ โอ้อิ่มบุญแล้วแล้วต้องอิ่มท้องด้วย
ถูกต้องอ่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวให้น้องเปานะอวยพรสามสิบปีแกรมมี่แล้วก็ขอสามคำสำหรับสามสิบปีแกรมมี่ด้วย
ได้ค่ะ ก็ขอให้นะคะพี่ๆนะคะ แล้วก็ทุกๆคนในครอบครัวแกรมมี่นะคะ ทั้งตึกเลยแล้วกัน ขอให้มีความสุขก็ happy มากๆนะคะ ยังไงก็ก้าวสู่ปีที่สามสิบแล้วก็ขอให้อ่ายังไงอะสดชื่น อ่อนกว่าวัยมันแบบนี้ไปนานๆเลยแล้วกัน
เดี๋ยวขอสามคำสำหรับสามสิบปีแกรมมี่หน่อยน้องเปา
สามคำเหรอ อยากบอกว่าวันนี้ happy มา
เย้
ก
เย้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อิ่มบุญอิ่มท้องกันแล้วนะคะภารกิจของเฟิร์นวันนี้เสร็จสิ้นเรียบร้อยลงไปแล้วนะคะยังไงเดี๋ยวเฟิร์นจะไปพบกับเพื่อนในสตูดิโอนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยไม้รออยู่นะคะแต่ว่าก่อนอื่นก่อนที่จะไปพบกับไม้สตูดิโอนะคะเฟิร์นก็ขอให้ GMM Grammy ของเรานะคะมีแต่ความสุขนะคะแล้วก็สร้างสรรค์ผลงานดีๆออกมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันตลอดไปเลยนะคะถ้างั้นเดี๋ยวตอนนี้นะคะเฟิร์นขอไปรับประทานอาหารกันก่อนนะคะเดี๋ยวไปเจอกับเฟิร์นและไม้ที่สตูดิโอกันเลยค่ะเฟิร์นอมตีรายงานสดจากตึก GMM Grammy ครับผม